คือประเด็นว่าอยากมีแฟนต่างชาติ แต่มันติดอยู่อย่างเดียวคือการสื่อสารที่จะคุยให้เขาเข้าใจคุณ แล้วคุณสามารถฟังแล้วแปลเขาออกได้ว่าเขาพูดอะไร ซึ่งประเด็นสำคัญคือกับการเข้าใจแค่นี้ค่ะ มันทำให้ความรักความสัมพันธ์มันพัฒนา จนทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก โค้ชเอมเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เคยมีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษต่อให้จะเรียนเยอะมากมายก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารให้เขาเข้าใจได้ จนทำให้ล้มเหลวในเรื่องของความรักเป็นหลายๆหลายครั้งค่ะ จากนั้นเอมเริ่มเปลี่ยนวิธีนะคะ คือเริ่มตั้งใจเลยตัดสินใจจะมีแฟนต่างชาติ เลยเริ่มเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษ ฝึกประโยคนะคะ แล้วที่สำคัญคือลงเรียนคอร์สแบบจริง ๆ จังๆ ถ้าคุณอยากพัฒนาแล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์คุณดีขึ้นกว่าเดิม โค้ชเอมมีคอร์สแนะนำค่ะ Basic English สื่อสารได้มัดใจฝรั่ง จะทำให้คุณสื่อสารได้แล้วมัดใจหนุ่มที่คุณคุยได้ด้วยค่ะทำให้ความรักของคุณประสบความสำเร็จและเบ่งบานมากขึ้น ถ้าใครสนใจสามารถส่งข้อความหรือมาสอบถามกันได้นะคะ โค้ชเอมเป็นกำลังใจให้ค่ะ